ดวงของทุกคน จะเป็นยังไงนะ ไม่ต้องหัวเราะเขา ใครหัวเราะก็เป็นผัวปะพี่ อันเนี้ยเอ้ยร้านค้า เหี่ยวมาแล้วก็โอ้โหคืออุ้ยชาโดมาว่ะ โอเค ถึงตาเราเปิดแล้ว ถึงตาเราเปิดแล้วกล่องระดับตามพี่เกลือเหรอการันตีเกลือเหรอ นายจะบอกว่ากล่องที่ฉันถืออยู่นี่มันเกลือกันเหรอ นายไม่เชื่อเนี่ยพอ นี่ไง ใช้ยังไงอ่ะ
อยากเล่นด้วยแต่ไม่เคยเล่น
โอ้โหมิโกะสนุกนะมิโกะชอบวันพีชเปล่าเฮ้ยแต่ว่าอันนี้คือแว่นตาเหรอวะขอดูแว่นตาหน่อยดิ เอ๊ะ เข้ากรง
ทำภารกิจของโทโรมิโอให้เสร็จทั้งหมดก่อน
เสร็จแล้วสหายนี่ไงเข้ากรงได้แล้ว มันจะสู้อ๋อตรงนี้เหรอ โย เหงาฮะไม่ต้องเหงามาแล้ว มาเริ่มกันฮะเริ่มอะไรวะอ้าว อะไรวะเนี่ยให้ทำอะไรวะ ให้สู้กับไอ้ตัวนี้อ่ะโอ้โห ให้สู้ใช่ไหม กูสู้ก่อนแล้วไปตีมันโอเค อะไรอะไร มันมันก็โดดลงน้ำทะเลกูจะหลุดกับมันมันก็โดดลงน้ำทะเลทำไม โอ้โห เอ้ย ผมจะชนะเลือดร้อยให้ดู คือตอนนี้นะผมจะไปโลกสามด้วยเลือดร้อยแล้วจะชนะด้วยเลือดร้อยให้ดู ขอแอคไว้ก่อน ถ้ากูทำได้นี่กูเท่เลยนะ ทำไม่ได้ก็หมา นี่ไง นี่มาดิมาดิโอ้โหลงน้ำตลอดเลยวะ เฮ้ย ถ้ากูชนะมันไม่ได้แสดงว่ากูไม่โหดพอสำหรับโลกสาม ไหนๆก็เลือดร้อยมาขนาดนี้แล้ว โหเดี๋ยวมันยืนแอคเป็นบอยแบนด์เขมรนะนะมานี่ เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ามึงว้ามาข้างหลังได้ไงวะ ตกใจเลยอ่ะเมื่อกี้มันตีเนี่ยมันว้ามาข้างหลังได้ไงวะ โอ้โห โอ้โหกว่าจะมา ต้องอัพเลือดจริงเหรอวะ ต่อให้อัพเลือดนะมี status แค่สามสิบหกอะสหาย เอ้า เฮ้ย เอ้า อะไรเนี่ยเฮ้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ กูเห็นต่างโลกแล้วเมื่อกี้ อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเปิดฮาคิก่อนเลยอย่างแรกสรุปฮาคิสังเกตไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย จากตรงนี้ได้เลยไหม นี่ไงนี่ไงจากตรงนี้ได้เลยใช่ไหมอืมโอเค มันใช้ขึ้นนี่คือตัวอะไรวะ โอ้มันใช้ดาบโยรุเหมือนกันนี่หว่า อะไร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  อะไรอะไร เฮ้ย มันเปลี่ยนผลก่อนวะไอ้ควายมานี่ ไอ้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 
รีสแตกแล้วอัพตามจำนวนเลเวลตัวเองก็ได้พี่มีมังกรแล้วก็อัพผลไปเลย
อ่า ผมมานากูเกี้ยงเลยอ่ะ อุ้ยหลบได้เฉียวเฉียดอะทุกคนดูดิ เฮ้ยเฮ้ยมานามึงรีสักทีเหอะ อ้าอ้าอ้าโอ้โอ้โอ้เกือบเกือบชีวิตกูเกือบเกือบเกือบ เลือดร้อยจะชนะเนี่ยอ้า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 ย อ้าย อ้ายมันมัน
รีสเตทอัพเลือด หนึ่งพันห้าร้อย ละที่เหลือไปแบ่งใส่ผลกับ stamina เชื่อผมถ้าทำงี้ทั้งวันพี่ก็ไม่ได้ไปเชื่อผมถ้าทำงี้ทั้งวันพี่ก็ไม่ได้ไป
อ้าวอ้าวตอนนี้ผมเลือดร้อยมีคนบอกว่าแบบนี้ทั้งวันก็ชนะบอสไม่ได้เอางี้ไหม ผมจะสู้ด้วยเลือดร้อยจนกว่าจะชนะถ้าผมแพ้รอบหนึ่งนะจะเอาไอ้เนี่ยสีดำเนี่ยเจอไหมมาทาหน้ารอบหนึ่งเอาไม่เอา เออ เอาให้แบบเหลือแค่ลูกตาเลยเอาไหม ไม่มีใครเชื่อในตัวเราเลยตอนเนี้ย นี่พวกนายเป็นสหายของเราจริงหรือเปล่า
คนเขาบอกเขาแนะนำดีๆยังจะอีโก้
กู กูไม่ได้อีโก้ กูไม่ได้อีโก้ คือนี่ที่ไม่ยอมอัพเลือดเพราะว่า มันอุตส่าห์มาขนาดนี้แล้วไงอ่ะเอางี้เอางี้ เดี๋ยวจะสู้อีกแค่สามรอบอ่ะโอเคไหม ถ้าสามรอบนี้ผมสู้บอสไม่ไหว จับเลยแต่มันทำมันจะเป็นก่อนไปนะขออัพ status ก่อน ขออัพไอ้พลังมังกรตรงนี้ เพื่อใช้ผลด้วย อ่า มันไม่ได้อีโก้คือมันอุตส่าห์เล่นมาขนาดนี้มันเสียดายไง มาแล้ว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  อ้าวสุกุตีไม่โดนเลย อยู่ไหนวะเนี่ยมันมันชอบหายไปงี้แล้วก็มาตีข้างหลังอ่ะ รอบหนึ่งนะเหลืออีกสองรอบนะ รอบนี้แหละ เมื่อกี้จับทางได้แล้ว
Quest นี้ไม่ได้ให้ชนะบอสครับ ผมลองหมดแล้วเดี๋ยวเลือดบอสก็รีเอง
จริงเหรอเอ้าแล้วเราสู้ไปทำไมวะ เราสู้กันเราสู้มันไปทำไมอ่ะ แล้วให้กูมาทำไม บางคนบอกว่าเอ้าบอสไม่ได้ ไม่ได้ชนะบอส ให้ทำอะไรวะถ้างั้นน่ะ ใช้ผลเหรอ ถ้าเราผมแพ้นะ จะยอมรี status เลยอ่ะ กูมาแล้ว โอ้มึงรอโอ้โหมึงนั่งมึงรอตรงนี้เลยเหรอ
ดื้ออะเรา
อัพผล ผลตันเลยเหรอ อ่าผลตันแล้วไงต่อดาบตันอีกโอ้ยมันต่างจากเดิมไหมวะ ป้องกันห้าร้อยเลยเหรอ อ่าห้าร้อยห้าร้อยอ่ะ โอเคยัง มานาอีกเหรอ อ่า กูจริงเหรอ ห้าร้อยเหรอจริงเหรอวะ ผลมันใช้ อ่า
อัพเลือดผลหมัดอย่างละ หนึ่งพันห้าร้อย
อัพเลือดมัน หมดแม็กเลยใช่ไหม อ่าหมดแม็กแล้วอ่ะ ตอนนี้เลือดสามพันห้า โอเคพอยังเลือดสามพันห้า ตีไม่โดนแน่นอนเนี่ย ให้ใช้ผลนำใช่ไหม status ที่เราสหายสุดเกย์เราบอกมา
อัพเลือดผลหมัดอย่างละ หนึ่งพันห้าร้อย
เรียบร้อยไม่ทันแล้วเอ้ยแต่แต่ถ้าเราเนี่ยไม่ work นะมีอีกสามอันเอาไว้ re status ได้ กูต้องใช้มังกรโอเคมา มึงเอ้ามึงอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหมึงมาแอบเลยตรงนี้ มาได้มาได้มาได้ อะไรทำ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 อะไรเฮ้ย อ้าวตีกูไม่เข้าแล้ว ไม่มึงเปิดหาคิดไอ้ควาย มาดิมาดิหุ้ยแรงจัดเลยว่ะ
ไอเฮียพี่ฟังผมนะ มันอัพแบบนี้อย่าอัพมั่วจะเล่นผลก็อัพผลป้องกันมานะอัพให้มันเท่าเวลอะ
อ๋อ มาได้ตกน้ำไปได้เด็กไก่นี่ขอเสยคางสักรอบหนึ่งนะมึงมานี่ นี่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  ทำอะไรทำอะไรทำอะไรมานี่ มึงมานี่มึงมานี่ ฮะอะไรอ่ะ อ้าวมีฉากก็ซีนมาเฉยเลยเฮ้ยอะไรวะ อะไรอ่ะชนะแล้วโอ้ย กูทำงี้แต่แรกก็จบแล้วไอ้ มึงก็ดื้อไอ้ควาย จบแล้วเหรอ
บอกไม่เชื่อ ห้าสิบห้า
ไม่เขาจุ๊บเขาจุ๊บทีมาเขาจุ๊บทีมา แล้วเฮ้ยเพิ่งหัดเล่นแปดวันอ่ะมาให้กู จบแล้ว กูโหดจัดเลยนะเมื่อกี้กูโหดจัดเลยนะ กูโหดจัดเลยนะเมื่อกี้
ไปคุยกับลากมะม่วง
ไม่โออะไรวะไซตามะ สีแดงฝั่งเราอ่ะอ้าวกูเชียร์ใครวะเนี่ย ไปเล่นสายดาบเฮ้ยได้ดาบโบเด้งก่อนแล้วไงต่อ มีจดหมายอะไรวะ ตามมาพี่เฮ้ยแม่เฮ้ยสุ่มผลก่อนสุ่มผลก่อนถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาสุ่มผลก่อน คือผ่านแล้วเหรอโลกที่สามมีมีให้สุ่มไปนี่ไหมครับ ไม่ถ้ามีสุ่มก็ไปโลกสามแล้วก็ไปเอาไปสุ่มในโลกสามแล้วก็ มีเฮ้ยไปไปไปโลกสาม ไปโลกสามไปยังไงอ่ะ อยากไปสุ่มแบบอยากไปเปิดกาชาในโลกสามอ่ะ อ๋ออ้าวเฮ้ยแล้ว อืม ไปหาหนังเงือกอยู่แล้ว ฝั่งไหนฝั่งไหน โลกสามของโคตรดีจริงเหรอ เฮ้ยอยากเห็นแล้ว ยังไงต่ออ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้นโอ้ย อ่า ตรงไปแล้วนะ ยังไงต่อยังไงต่อ ไปหาคนเสื้อดำ ฝั่งไหนไม่ใช่ไม่ใช่ ฮะอ่าทัวร์จะลงกูอยู่แล้ว กูทำอะไรก็ผิดตอนเนี้ย อ่าโอเคกูผิด ที่เดิมที่เดิมอ้าวแล้วมัน มัน <laughs> มัน มันพาบินมาที่นี่นะเมื่อกี้เห็นใช่ไหม ใช่ไหม เมื่อกี้กูอยู่ที่ตรงเนี้ยดีแล้วแต่มึงบินไปทำไมฝั่งนู้นอ่ะ อ้าวหลอกกู ตรงนี้เหรอ ฉันสามารถไปยังทะเลที่สามได้ครับขาโอ้มึงเลือกสักมึงเลือกสักครับมึงเลือกสักครับหรือขาเถอะต้องการหรือไม่ต้องการครับ อุ้ยแล้วถ้าไปโลกสามมากลับมาโลกสองโลกหนึ่งได้ปะวะ โอ้โหนี่โลกสาม อุ้ยสวยจัดเลยอะ วันที่แปดของการมั่วซั่วในบล็อกฟุตของผมนะครับถึงโลกสามแล้วครับบาย ดูการนำทางของสหายเกย์ทุกคนนะครับ ฮัลโหล แน่นอนว่าตอนนี้กิวนมผงของผมนะครับกลุ่มโจรสลัดนมผงของเราก็มีแต่ผมนะครับโดดเดี่ยวคนเดียว ไปกล่องก่อนป่ะเฮ้ยไปสุ่มไปสุ่มไอ้นี่ก่อนอย่าไปสุ่มไอ้นี่ก่อนน่ะไปสุ่มไอ้ไปสุ่มผลก่อนน่ะตรงไหนอ่ะตรงสุ่มผลน่ะสหาย ไอ้ตรงไปสุ่มผลปีศาจอ่ะ มาวะเอ้าวะไม่ได้อะ เอาเดินทะลุเลยเลยอย่างกับเป็นซากวิญญาณเฮ้ยอะไรวะไปไม่ได้เนี่ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย ฝั่งไหนอะฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้เหรอข้างในเหรอ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยของของขวัญ ตรงนี้เหรออ่า มีอะไรมาขายบ้างเนี่ยผลปีศาจอะ โอเคมีไฟ มีเกล แล้วก็ เออเกลือเออเออเออมีชาโด ชาโดนะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วมีชาโดครับ นี่เป็นการเปิดกาชาสุ่มหาผลปีศาจครั้งแรกในโลกสามไอ้เอาเดโมซัวมาโลกสามได้แล้วเนี่ย อันนี้ ต่อให้สุ่มได้อะไรก็ตามเนี่ยเป็นดวงของคนที่กดติดตามตอนนี้ และคนที่กดอยู่แล้วด้วยโอเคนะ มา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  พร้อมนะกดแล้วนะ พร้อมแล้วนะ ใครยังไม่กดกด กดติดตามเพื่อรวบรวมพลัง ได้ยัง ได้ยัง ไม่ต้องบอกก็รู้ เดาจากเสียงคอมเมนต์ตอนนี้น่าจะได้ผลที่โคตรตึงที่สุดในจักรวาลแล้ว นั่นก็